ขายรถไปแล้วให้กับเต็นท์เนี่ย
อืม ครับ
แล้วจู่ๆใบสั่งส่งมาที่บ้านงานเข้า
อืม อืมอืม
แล้วจะทำไงแล้วเราจ่ายหรือเต็นท์จ่ายเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็มีบ่อยมีบ่อยยิ่งสมัยก่อนที่แบบยังไม่ได้ออนไลน์เข้าระบบอะไรเนี่ยมีปัญหาเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจราจรกับขนส่งมันไม่ได้ลิงก์กันเพราะฉะนั้นบางทีลูกค้าขายและมันก็จะมีช่วงที่มันถือลอยเช่นผมซื้อมาปั๊บผมก็อาจจะไปทำสีนะไปซ่อมช่วงล่างแล้วก็อาจจะไปฝ่าไฟแดงมั่งขับความเร็วมั่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็ยังเป็นชื่อเจ้าของเดิมที่ขายให้เรามันก็จะส่ง ใบสั่งไปที่เดิมหรือแม้กระทั่งสมัยก่อนเนี่ยเราโอนไปแล้วนะเราขายได้ไปแล้วนะเราโอนไปแล้วนะแต่ว่าข้อมูลมัน delay กันเป็นแบบหลายเดือนมันไม่ได้ลิงก์กันไง
มันก็มีบ้าง
มันก็มีบ้างบางทีขายไปคนใหม่แล้วโอนเป็นชื่อคนใหม่แล้วนะแล้วเขาก็ขับไปเจอความเร็วต่างจังหวัดใบสั่งยังไปที่เดิมอยู่เลยอันนี้ก็มีเรื่อยๆแต่ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันถูกคุมโดยใบสัญญาซื้อขายใครทำผิดก็คนนั้นจ่ายแค่นั้นเอง
ใครเป็นผู้กระทำผิด
ส่วนใหญ่ ลูกค้าก็บอกลูกค้าก็ส่งมาแล้วกันครับสมัยก่อนยังไม่มีไลน์ก็ส่งไปรษณีย์มามั่งส่งเดี๋ยวนี้ดีหน่อยก็ส่งไลน์มาแล้วเดี๋ยวผมให้คนใหม่จ่ายซึ่งต้องบอกคนเดิมว่าไม่ต้องไปกังวลนะฮะไอ้คดีพวกนี้มันขี้ปะติ๋วมากมันไม่มีใครโดนจับเพราะว่า <laughs> ไม่จ่ายใบสั่งหรอกคือเรามีหลักฐานใบสัญญาซื้อขายท่านเก็บไว้ดีๆว่าท่านขายให้เต็นท์เราตั้งแต่วันไหนเวลาไหนท่านไม่ต้องไปกังวลเรื่องใบสั่งส่วนใหญ่เรามาปุ๊บเราก็เพื่อความสบายใจเราก็เคลียร์ให้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเรียกเก็บกับคนใหม่เองเพราะฉะนั้นก็สรุปง่ายๆก็คือโดนใบสั่งณตอนที่รถอยู่กับใครก็คนนั้นจ่ายถ้าเป็นใบสั่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนมาขายอันนั้นคุณก็จ่ายไปนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงไม่จ่ายยังไงเนี่ยร้ายแรงที่สุดก็คือมันก็แค่โดนระงับโอนไม่ได้ซึ่งท่านไม่ต้องเดือดร้อนอยู่แล้วเพราะท่านขายไปแล้วไงไอ้คนเดือดร้อนคือคนใหม่อันนี้เดือดร้อน
นั่นแหละ
เพราะมันโอนไม่ได้นะซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่เราเองเดี๋ยวเราจะประสานงานเอาใบสั่งจากท่านคนเดิมไปแจ้งให้คนใหม่ทราบแต่ระหว่างนี้เพื่อความสบายใจเราจะเคลียร์ให้ท่านก่อนแต่ท่านไม่ต้องไปตกใจอันนี้เรื่องปกติแต่เดี๋ยวนี้น้อยแล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะแล้วเพราะว่าออนไลน์ค่อนข้าง real time แล้วหมายว่าพอโอนเป็นชื่อคนใหม่ใบสั่งก็ไปคนใหม่แล้วแต่มันจะมีช่วง delay นิดหน่อยก็คือช่วงที่รถยังไม่ได้ขายยังเป็นชื่อท่านอยู่หรือว่าแบบปล่อยรถไปหมาดๆแล้วกระบวนการโอนไปคนใหม่มันยังไม่แล้วเสร็จมันก็จะใบสั่งวิ่งไปบ้านท่านอยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเก็บใบสัญญาซื้อขายไว้สบายใจได้เรื่อง basic ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตท่านไม่ต้องตกใจนะครับ